สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ประจำวันจันทร์ที่สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับคุณครูรุ่งไพลินมาลีทอง ค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการบวกต่อจาก ครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนกันมา นักเรียนเรียนมาถึงคาบนี้ นักเรียนจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าการบวกนั้นหมายถึงอะไร อ่าการบวกมีความหมาย โดยเราเรียกการนำของ มารวมกันว่าการบวกนะคะ การที่เรานำจำนวนของสองสิ่ง หรือหลายๆสิ่งมารวมกันนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นการบวกค่ะ อ่ะตัวอย่างแรกเลยเป็นดอกไม้ อย่างเช่นนักเรียนไปเก็บดอกไม้มาจากสวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ มา จำนวน สามดอก อาจจะภาพมีจำนวนอยู่สามดอกนั้นกลุ่มแรกนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูวาดด้วยปากกาแสดงกลุ่มให้ดูนะคะ ตรงนี้สามดอก อ่าแล้วนักเรียนไปเก็บเพิ่มมาอีกสองดอกมา อาจจะเป็นดอกไม้ที่ใช้ไหว้พระนะคะ แต่ถ้าตามปกติแล้วเรา ไม่สมควรที่จะเด็ดดอกไม้หรือว่าเด็ดกิ่งไม้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เพราะเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เราต้องอนุรักษ์ต้นไม้เอาไว้ ดอกไม้เอาไว้ อันนี้เราเก็บมาเพื่อใช้ประโยชน์นะคะ เราเก็บมาตอนแรกสามดอก เราเก็บเพิ่มอีกสองดอกแล้วก็นับต่อเป็นดอกที่สี่และดอกที่ห้าเมื่อเรานำมารวมกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะโจทย์นะคะให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวน ใน ช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะะนักเรียนทำได้หรือเปล่าเอ่ย รอบแรกเราเก็บมาสามดอกและเราไปเก็บเพิ่มมาอีกสองดอกนับต่อกันจากสามและเป็นสี่และห้านะคะ เราก็ใส่เลข ห้าลงไปใช่แล้วค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมากันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน ตัวอย่างนี้ที่นักเรียนเห็นมีเส้นและมีจำนวนหนึ่ง สอง สาม ถึง สิบ เขาจะเรียกว่า เขาจะเรียกว่าเส้นจำนวนค่ะนักเรียน ซึ่งเส้นจำนวนนั้นก็ จะสามารถใช้ในการ แบ่งตัวเลขได้ ตัวเลขนั้นอยู่ในเส้นจำนวน เราจะเรียกเส้นจำนวนของตัวเลข อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนลำดับแรกเลยเราต้องมาอ่านโจทย์กันก่อนว่าโจทย์นั้นให้นักเรียนคิดหรือทำอะไรนะคะ ค่ะ อ่านพร้อมๆครูเลยค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกจากเส้นจำนวนที่กำหนด อ่า นักเรียน คุณครูสอนการเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์นั้นจะประกอบด้วยตัวอะไรคะนักเรียนตัวแรกค่ะ ตัวตั้ง และก็สัญลักษณ์แทนการที่เรานำมาบวกลบคูณหรือหารเราก็นำเครื่องหมายนั้นมาเขียนต่อแล้วก็จำนวนตัวบวกตัวบวกตัวลบตัวคูณตัวหารที่เราที่โจทย์หรือว่าที่เราคิดนะคะอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยผลลัพธ์เราจะต้องคั่นแสดงด้วยเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากโจทย์นั้นเขากำหนดให้ก็คือเลขสี่ และแน่นอนค่ะเราต้องใส่เครื่องหมายบวกเพราะว่าเป็นโจทย์ของเรื่องการบวกนะคะสี่บวกอะไรแล้วได้เท่ากับอะไร ซึ่งโจทย์ให้นักเรียนเป็นผู้คิดเองค่ะ เราเป็นเด็กสมัยใหม่เราไม่ได้อ่านแล้วก็แค่ทำตามโจทย์แต่เราต้องมีความคิดเป็นมีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองนะคะอ่านักเรียนโจทย์กำหนดเลขสี่ให้จะเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะที่อยู่ในเส้นจำนวนนี้ แต่ให้นักเรียนฝึกสังเกตค่ะ แต่นะคะจำนวนเลขตัวอื่นเป็นตัวบางหมดเลย มีเลขสี่และเลขห้า และก็เครื่องหมายลูกศรเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งกำกับว่าเราว่าโจทย์ต้องการอะไรว่าเราต้องทำอะไร โดยที่โจทย์บอกว่าจากสี่แล้วคำตอบเป็นห้าจากหรือว่าเขียนได้ว่าจากสี่แล้วได้ห้าอ่าตัวนี้เป็นเลขอะไรคะจากสี่แล้วได้ห้าเพราะฉะนั้นคำตอบข้างหลังได้ห้าแน่นอนสี่บวกอะไรนะถึงได้คำตอบเป็นห้าใช่แล้วค่ะจะต้องบวกแค่หนึ่งเราก็เติมเลขหนึ่งลงไปเห็นไหมคะอ่ะข้อนี้ก็ไม่ยากเลยเหลืออีกหนึ่งข้อให้นักเรียนกลับไปทำมาเพื่อเป็นการทบทวนว่านักเรียนจะทำได้หรือไม่จากที่ฟังครูมานะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ต่อมากันเลยดีกว่าค่ะค่ะค่ะโจทย์พร้อมกันนะคะพิจารณารูปที่กำหนดให้แล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะจากภาพนะคะจะเป็นข้อแรกเลยจะเป็นรูปของผลไม้ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะนักเรียน อ่า แอปเปิลนะคะ แอปเปิลมีกี่สีคะแอปเปิล มีอยู่สองกลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะแบ่งออกเป็นสีสี กลุ่มแรกสีเขียว กลุ่มที่สองสีแดง อ่ะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนนะคะ ลองทำพร้อมๆกัน กลุ่มแรกสีเขียวนับจำนวนได้สาม นักเรียนก็นำสามลงมาเติมในช่องกลุ่มและช่องแรกเป็นตัวตั้ง กลุ่มที่สองสีแดงนับจำนวนได้ ห้า นักเรียนก็นำห้ามาเติมในช่องของตัวบวก ซึ่งเครื่องหมายบวกนั้นนักเรียนไม่ต้องเขียนเองเพราะว่า โจทย์นั้นเขียนมาให้นักเรียนอยู่แล้ว ถ้าโจทย์ไม่มีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราก็ต้องเขียนด้วยว่าเรานำจำนวนใดมาดำเนินการกับจำนวนใด ซึ่งเราจะนำสามมารวมกับห้าเราก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกลงไปขั้นนะคะ แล้วก็ แสดงเครื่องหมายเท่ากับ อ่ะสามบวกห้าได้เท่าไหร่คะนักเรียนนับต่อพร้อมคุณครูเลยค่ะสามแล้วก็สี่แล้วก็ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดอ่ะถูกต้องค่ะ ได้แปดค่ะ เราก็เติมเลขแปดลงไปที่ช่องของคำตอบค่ะ ตัวนี้ตัวหลังนี้หลังรูปภาพนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ว่าเป็นการเขียนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการเขียนแสดงจำนวนแบบส่วนรวมและส่วนย่อย ซึ่งเราจะใช้ขีดในการ เขียนจากตัวนี้ก็คือส่วนย่อยมาส่วนรวม ส่วนย่อยก็คือจำนวนสามและจำนวนห้า นั้นรวมกัน เส้นจำนวนโยงไปรวมกันได้จำนวน แปด ถูกต้องไหมคะนักเรียน อ่า ถูกต้องนักเรียนก็ เติมเลขสาม เลขห้า และเลขแปดลงไป นะคะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเลยดีกว่านะคะ เป็นข้อที่สอง ตัวอย่างข้อสองนั้นเป็นรูปของดอกไม้สองกลุ่ม กลุ่มแรกสีชมพู กลุ่มที่สองสีอะไรคะนักเรียน สี แดง อ่ะใช่ค่ะ สีแดง color สีแดงเราจะพูดว่า red และสีชมพูเราจะพูดว่า pink อ่ะ อันนี้ครูสอดแทรกภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ สีชมพู กลุ่มแรกเป็นตัวตั้งมีอยู่กี่จำนวนคะ กี่ดอกคะนักเรียน หนึ่งดอกก็ใส่เลขหนึ่งลงไป และกลุ่มที่สองมี มีด้วยกันหกดอก อันนักเรียนก็เติมเลขหกลงไป หนึ่งรวมกับหก หนึ่งบวกหกเท่ากับ อ่าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เจ็ด ค่ะ ถูกต้อง เจ็ด นักเรียนก็ใส่เลขเจ็ดลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเราก็มาเติม เราก็มาเติมการแสดงจำนวนแบบส่วนรวมส่วนย่อยให้ถูกต้องอีกหนึ่งรอบตามที่โจทย์ต้องการ นะคะ ข้างหลังแน่นอนค่ะเป็นจำนวนรวมผลลัพธ์ก็คือ เจ็ด และด้านหน้าเป็นจำนวนใดรวมกับจำนวนใดคะ อ่าหนึ่งรวมกับหกนักเรียนก็ใส่เลขหนึ่งและ เลข หกลงไปก็เป็นอันเสร็จ สิ้นค่ะเลขหกนะคะอ่าคุณครูเขียวขอเขียนใหม่ ไม่สวยเลขหนึ่ง และเลขหกอ่าเมาส์ เมาส์ครูกำหนดไม่ค่อยได้โอเคค่ะต่อมานะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จบกันไปแล้วกับบทเรียนของการบวกค่ะวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดทบทวนให้นักเรียนได้ทำสองหน้าด้วยกันคือหน้าที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ค่ะ ค่ะแล้วนักเรียนตั้งใจทำนะคะคุณครูจะคอยตรวจงานให้ค่ะว่าตรงไหนที่นักเรียนยังทำผิดพลาดหรือว่ายังไม่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกไปในไลน์ให้นะคะในไลน์ส่วนตัวให้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ